ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น กำลังศึกษาเรื่องพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน8ในนะคะ ซึ่งอัญเชิญมาจากอรรถกถาขุตตกนิกายอุทาน สุปปวาสาสูตรที่8ได้กล่าวไปแล้วในหัวข้อที่1คือ ตถาคตเพราะเสด็จมาอย่างนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ได้กล่าวไปแล้วในหัวข้อที่2คือ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคต เพราะเสด็จไปอย่างนั้นเป็นอย่างไร ตอบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ทันทีที่ประสูติประทับยืนบนพื้นดินด้วยพระบาททั้งสอง บ่ายพระพักตร์ไปทางทิศอุดร เสด็จดำเนินไป7ก้าว ขณะที่มีเศวตฉัตรกั้น ทรงตรวจตราทั่วทุกทิศ ทรงเปล่งพระวาจาอย่างอาถรรพ์ในวงเล็บคืออาสภิวาจา ซึ่งเราคุ้นชินกันอยู่นะคะ และพระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้น ผู้ประกาศว่าพระองค์เป็นผู้เจริญที่สุด และประเสริฐที่สุดในโลก ก็ได้มีการเสด็จไปอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นนะคะ ดังที่กล่าวว่า อัคโคหมัสมิโลกัสสะ เชโถหมัสมิโลกัสสะ เศโถหมัสมิโลกัสสะ อายามันติมาชาติ นัตถิธานิปุณพโวติ ก็ได้มีการเสด็จไปอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น จากบุพนิมิตว่าจะได้บรรลุคุณวิเศษเป็นอันมาก พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้พระองค์นี้ก็เสด็จไปเช่นนั้น และการเสด็จไปของพระองค์นั้นเป็นการเสด็จไปอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น จากบุพนิมิตว่าจะได้บรรลุคุณวิเศษเหล่านั้นเหมือนกัน ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะเสด็จไปอย่างนั้นด้วยประการฉนี้ อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น เสด็จไปหลังจากทรงละกามฉันทะด้วยเนกขัมมะ ละพยาบาทด้วยการไม่พยาบาท ละถีนมิทธะด้วยอาโลกะสัญญา ละอุทธัจจกุกุจจะด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน ละวิจิกิจฉาด้วยการกำหนดธรรม เราจะต้องใส่ใจและจดจำเอาไว้นะคะว่าอะไรเป็นปฏิปักษ์ต่ออะไร ซึ่งจะเป็นเหตุแห่งประโยชน์ที่จะเกื้อกูลต่อชีวิตของเราได้ค่ะเช่นกามละได้ด้วยเนกขมะใช่ไหมคะนั้นก็คือการสละ ต่างๆจนที่สุดนั้นก็คือการออกจากกามด้วยการบวชละพยาบาทด้วยความไม่พยาบาท นั้นก็คือมีความเมตตามีความเป็นมิตรมีจิตใจอ่อนโยนต่อผู้อื่นนั่นเองนะคะละถีนามิทธะด้วยอาโลกะสัญญาก็คือน้อมระลึกให้มีแสงสว่างประดุจดวงอาทิตย์เที่ยงวันอยู่ในใจก็จะออกจากถีนามิทธะได้ละอุทธัจจกุกุจจะนั้นด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน อกุศลทั้งหลายเป็นเหตุแห่งความฟุ้งซ่านรำคาญใจเราก็หมั่นพิจารณาเป็นไปในพุทธคุณหรือธรรมคุณหรือสังฆคุณก็แล้วแต่ซึ่งธรรมะทั้งหลายเหล่านี้เราควรจะจดจำไว้บ้างไม่ใช่ฟังแล้วก็ปล่อยปละละเลยไปไม่จำอะไรเลยฟังเพลินฟังทิ้งขว้างนะคะคิดว่าฟังแล้วมีความสุขก็พอแล้วนั้นไม่ใช่บุคคลผู้ปรารถนาจะพ้นทุกข์อย่างแท้จริงค่ะละวิจิกิจฉาด้วยการกำหนดธรรมะในหมวดใดๆที่จะเป็นเหตุแห่งความสงสัยเช่นหากเราสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้าในเรื่องของพระสรีระคุณเราก็ศึกษาดูสิว่าพระสรีระส่วนที่เราสงสัยนั้นเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเหตุอะไรนะคะไม่ใช่จู่ๆจะเกิดขึ้นด้วยความคิดความนึกและทำไมเราจึงไม่มีลักษณะอย่างพระองค์ล่ะ ถ้าธรรมะต่างๆเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยหรือใครบันดาลให้แล้วแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็ต้องเป็นไปดั่งหวังได้ทุกประการใช่ไหมคะ และปรารถนาอย่างไรก็ทุกคนปรารถนาความสุขความสวยงามความอิ่มเอิบเหล่านี้เป็นต้นแล้วทำไมหวังอย่างนั้นแล้วไม่ได้ดั่งหวังก็เพราะต้องอาศัยเหตุปัจจัยนั่นเองส่วนในเรื่องขององค์ฌานต่างๆนั้นเราก็ศึกษากันมาแล้วใช่ไหมคะว่ากามราคะนั้นก็ละด้วยคือสมาธินั่นเองหรือจิตที่มีความตั้งมั่นนะคะในสมาธิในฌานในส่วนของพยาบาทนั้นก็ละด้วยปีติในองค์ฌานละถีนมิทธะด้วยวิตกในองค์ฌานละอุทธัจจกุกุจจะด้วยความสุขหรือโสมนัสจากที่เกิดขึ้นในฌานหนึ่งละวิจิกิจฉาด้วยวิจารนั้นก็คือในเรื่องขององค์ฌานต่างๆ ซึ่งผู้เจริญได้ฌานหนึ่งนั้นก็จะมีองค์ฌานเหล่านี้ละค่ะที่เป็นปฏิปักษธรรมหรือแผดเผาอกุศลที่เป็นนิวรณ์ทั้งห้าซึ่งเป็นเครื่องทำให้ปัญญาสามนั่นเองค่ะ มากล่าวต่อนะคะที่แสดงไว้ในหัวข้อที่2ดังนี้ค่ะเสด็จไปหลังจากทำลายอวิชชาด้วยพระญาณบรรเทาความไม่ยินดีด้วยความปราโมทย์ละธรรมะอันเป็นปฏิปักษ์นั้นๆด้วยสมาบัติ8ด้วยมหาวิปัสสนา18และด้วยอริยมรรค4ฉันใดแม้พระผู้มีพระภาคเจ้านี้ก็เสด็จไปฉันนั้นทรงพระนามว่าตถาคต เพราะเสด็จไปโดยประการนั้นเป็นอย่างนี้ ในหัวข้อที่3ของความหมายว่าตถาคตนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จมาสู่ลักษณะอันถ่องแท้เป็นอย่างไรคือทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จมาถึงคือบรรลุโดยไม่ผิดพลาดด้วยญาณคติ ในวงเล็บการฝึกหัดเพื่อให้เกิดความรู้ซึ่งลักษณะอันถ่องแท้ไม่ผิดไม่กลายเป็นอย่างอื่นอันมีธรรมะนั้นๆอันมีลักษณะอันบอกภาวะและหน้าที่อย่างนี้คือปฐวีธาตุมีความเข้มแข็งเป็นลักษณะอาโปธาตุมีความไหลไปเป็นลักษณะเตโชธาตุมีความอบอุ่นเป็นลักษณะวายโยธาตุมีความพัดไหวเป็นลักษณะอากาศธาตุในวงเล็บคือปริเฉทรูปมีความจับต้องไม่ได้เป็นลักษณะ รูปมีความแปรผันเป็นลักษณะจำได้แล้วใช่ไหมคะเราศึกษาเรื่องรูปกันอยู่ในขณะนี้การกล่าวถึงมหาภูตรูปสี่ว่ามีลักษณะอย่างไร รวมทั้งปริเฉทรูปซึ่งเราเพิ่งศึกษาไปนั้นคือหัวข้อหนึ่งในคำว่าตถาคตนะคะเพราะฉะนั้นการเป็นผู้มีบุญนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆเราจึงเป็นผู้ที่มีโอกาสพิเศษได้ศึกษาเรื่องราวที่เป็นความหมายอันประเสริฐของคำว่าตถาคตค่ะเวทนามีความรับรู้เป็นลักษณะสัญญามีความจำได้เป็นลักษณะสังขารมีความปรุงแต่งเป็นลักษณะวิญญาณมีความรู้แจ้งเป็นลักษณะและทรงรู้ธรรมะอันได้แก่ขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22สัจจะ4ปัจจัยการ12สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8วิสุทธิ7และอมตะนิพพาน1พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคตเพราะเสด็จมาสู่ลักษณะอันถ่องแท้เป็นอย่างนี้ เราได้ศึกษาแทบจะทั้งหมดแล้วนะคะที่กล่าวมาในหัวข้อที่3ของความหมายคำว่าตถาคตเพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถเข้าถึงลักษณะเหล่านี้และแทงตลอดในสัจจะเหล่านี้เพราะพระองค์ทรงแสดงไว้ทั้งในทุกขอริยสัจ ในหัวข้อของรูปนามขันธ์ห้าอันประกอบด้วยขันธ์ห้าอายตนะ22ธาตุ18อินทรีย์22นะคะซึ่งเป็นข้อหนึ่งในทุกขอริยสัจในสัจจะสี่นั่นเองส่วนปัจจัยการก็คือทรงแสดงในเรื่องกรรมและผลของกรรมหรือให้ละเอียดลงไปก็คือในหัวข้อของความเป็นเหตุเป็นปัจจัยของธรรมะทั้งหมดซึ่งเป็นเรื่องของปรมัตถสัจจะในเรื่องของสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดนั้นคุ้นชินใช่ไหมคะคือโพธิปักขิยธรรม37ประการ ส่วนในเรื่องของวิสุทธิเจ็ดนั้นเราก็คุ้นชินกันเพราะพูดกันบ่อยพอสมควรนะคะคือความหมดจดความบริสุทธิ์ที่สูงขึ้นไปเป็นชั้นๆธรรมะที่ชำระสัตว์ให้บริสุทธิ์ยังไตรสิกขาให้บริบูรณ์เป็นขั้นๆไปโดยลำดับจนบรรลุจุดหมายคือพระนิพพานอันประกอบด้วยข้อหนึ่งคืออะไรจำได้ไหมคะ ศีลวิสุทธิใช่ไหมคะความหมดจดแห่งศีลก็คือรักษาศีลตามภูมิชั้นของตนให้บริสุทธิ์และให้เป็นไปเพื่อสมาธินั้นก็คือศีลที่ไม่มีตัณหาและทิฏฐิเจือนั่นเอง ในวิสุทธิมรรคในที่นี้ก็กล่าวถึงปาริสุทธิศีลสี่ใช่ไหมคะก็คือการพิจารณาปัจจัยทั้งสี่นั่นเองข้อสองจิตตวิสุทธิความหมดจดแห่งจิตคือฝึกอบรมจิตจนมันเกิดสมาธิพอเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนานะคะตรงนี้เราต้องเข้าใจให้ชัดว่าพอเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาหากเราไม่สามารถจะก้าวไปถึงฌาน1ถึง4ได้เราก็ไม่ต้องกังวลใจได้อุปจาระก็เจริญวิปัสสนาพิจารณานามรูปพร้อมด้วยเหตุปัจจัยแล้วยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ค่ะ3ทิฏฐิวิสุทธิความหมดจดแห่งทิฏฐิคือความรู้เข้าใจมองเห็นนามรูปตามสภาวะที่เป็นจริง เป็นเหตุข่มความเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์บุคคลเสียได้เริ่มดำรงในภูมิแห่งความไม่หลงผิด 4. กังขาวิตรณวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณเป็นเหตุข้ามพ้นความสงสัยความบริสุทธิ์ขั้นที่ทำให้กำจัดความสงสัยได้คือกำหนดรู้ปัจจัยแห่งนามรูปได้แล้วจึงสิ้นสงสัยในการทั้งสามซึ่งมีอยู่16ประการนะคะความสงสัยเหล่านี้ ข้อนี้ตรงกับธรรมทิฏฐิญาณหรือยถาภูตญาณทัศนะหรือสัมมาทัศนะจัดเป็นขั้นกำหนดสมุทัยสัจจะซึ่งเราได้กล่าวกันไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อไม่นานนี้เอง 5. มัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณที่รู้เห็นว่าเป็นทางหรือมิใช่ทางคือเริ่มเจริญวิปัสสนาต่อไปด้วยพิจารณากลาปจนมองเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งสังขารทั้งหลาย อันเรียกว่าอุทยพยานุปัสสนาเป็นตรุณาวิปัสสนาคือวิปัสสนาญาณอ่อนๆแล้วมีวิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้นกำหนดได้ว่าอุปกิเลสทั้ง10แห่งวิปัสสนานั้นมิใช่ทางส่วนวิปัสสนาที่เริ่มดำเนินเข้าสู่วิถีนั้นแลเป็นทางถูกต้องเตรียมที่จะประคองจิตไว้ในวิถีคือวิปัสสนาญาณนั้นต่อไปข้อนี้จัดเป็นชั้นกำหนดมรรคสัจ ซึ่งทั้งหมดนี้เราศึกษากันไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะข้อ6ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณอันรู้เห็นทางดำเนินคือประกอบความเพียรในวิปัสสนาญาณทั้งหลาย เริ่มแต่อุทยพยานุปัสสนาญาณที่ผลจากอุปกิเลสดำเนินเข้าสู่วิถีทางแล้วนั้นเป็นต้นไปจนถึงสัจจานุโลมิกญาณหรืออนุโลมญาณอันเป็นที่สุดแห่งวิปัสสนาต่อแต่นี้ก็จะเกิดโคตรภูญาณขั้นระหว่างวิสุทธิข้อนี้กับข้อสุดท้ายเป็นหัวต่อแห่งความเป็นปุถุชนกับความเป็นอริยบุคคลโดยสรุปวิสุทธิข้อนี้คือวิปัสสนาญาณ9ข้อสุดท้ายคือข้อ7ญาณทัศนวิสุทธิเป็นความหมดจดแห่งญาณทัศนะคือความรู้ในอริยมรรคสี่หรือมรรคญาณอันเกิดถัดจากโคตรภูญาณเป็นต้นเมื่อมรรคเกิดขึ้นแล้วผลจิตแต่ละอย่างย่อมเกิดขึ้นไปในลำดับถัดไปจากมรรคญาณนั้นๆความเป็นอริยบุคคลย่อมเกิดขึ้นโดยวิสุทธิข้อนี้เป็นอันบรรลุผลที่หมายสูงสุดแห่งวิสุทธิหรือไตรสิกขา หรือการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นซึ่งในข้อสุดท้ายคือญาณทัศนวิสุทธิเป็นโลกุตละนะคะถึงที่สุดแห่งญาณแล้วด้วยมรรคและผลสืบต่อกันไป จิตสองดวงนี้เมื่อมาเกิดผลย่อมเกิดตอบกันไปเลยค่ะ ซึ่งมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่มีนอกพระพุทธศาสนาค่ะ วิสุทธิเจ็ดเป็นปัจจัยส่งต่อกันขึ้นไป เพื่อบรรลุนิพพาน ดุจรถเจ็ดผลัดส่งต่อกันให้บุคคลถึงที่หมาย โดยนัยยะดังแสดงแล้วนะคะ ส่วนวิปัสสนูปกิเลส10นั้นเนี่ยนะคะ ก็คงได้ยินกันบ่อยๆนะคะ แต่ กล่าวให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดในช่วงตรงนี้ ตั้งแต่วิสุทธิเจ็ดกับวิปัสสนูปกิเลส10นั้น อัญเชิญมาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมของท่านพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตนะคะ วิปัสสนูปกิเลส10คืออะไร อุปกิเลสแห่งวิปัสสนานั่นเองนะคะ เมื่อบุคคลเจริญวิปัสสนาถูกต้องจึงจะมีสิ่งนี้ปรากฏเกิดขึ้นค่ะ ธรรมารมณ์ที่เกิดแก่ผู้ได้ตรุณวิปัสสนาหรือวิปัสสนาอ่อนๆทำให้เข้าใจผิดว่าตนบรรลุมรรคผลแล้ว เป็นเหตุขัดขวางให้ไม่ก้าวหน้าต่อไปในวิปัสสนาญาณ อันประกอบด้วยข้อที่1คือโอภาส แสงสว่าง 2. ญาณ ความหยั่งรู้ 3. ปีติ ความอิ่มใจ 4. ปัสสัทธิ ความสงบเย็น 5. สุข ความสุขสบายใจ 6. อธิโมกข์ ความน้อมใจเชื่อ ศรัทธาแก่กล้า ความปรงใจ 7. ปัคคาหะ คือความเพียรที่พอดี 8. อุปัฏฐาน คือสติแก่กล้า สติชัด 9. อุเบกขา ความมีจิตเป็นกลาง 10. นิกันติ ความพอใจติดใจ ทั้ง10ข้อในวิปัสสนูปกิเลส10นี้ มีข้อสุดท้ายค่ะ ที่เป็นกิเลสตัวจริง คือความพอใจ คือตัณหานั่นเอง นอกนั้นไม่ได้เป็นกิเลสอกุศลนะคะ ผู้ที่ไม่เกิดวิปัสสนูปกิเลส10ประการนี้ มีใครบ้างนะคะ ข้อที่1ก็คือ พระอริยสาวกผู้บรรลุแล้วนะคะ บุคคลเหล่านี้ท่านผ่านขั้นนี้ ซึ่งเป็นการเจริญวิปัสสนาอย่างอ่อนเท่านั้นเอง แต่ท่านไปถึงสุดท้ายแล้วก็คือได้มรรคผลนิพพานไปเรียบร้อยแล้ว 2. ผู้ปฏิบัติผิด เริ่มตั้งแต่ศีลวิบัติเป็นต้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่พึงกล่าวว่าจะก้าวไปสู่วิปัสสนาได้ค่ะ 3. ผู้ละทิ้งกรรมฐาน ไม่ได้มีความตั้งใจในการเจริญกรรมฐานอย่างแท้จริงค่ะ ข้อ 4 คือผู้เกียจคร้าน แม้ปฏิบัติถูกมาแต่เริ่มต้นก็ตามนะคะ เมื่อเกียจคร้านในการปฏิบัติธรรมย่อมไม่สามารถจะก้าวมาถึงการได้ตรุณาวิปัสสนา หรือวิปัสสนาอ่อนๆได้เลยค่ะ ผู้มีความเพียรอันเลิศ ย่อมเข้าถึงธรรมะอันเลิศของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระตถาคตพุทธะ ผู้ฝึกตนด้วยสัจจะ ผู้ประกอบด้วยการฝึกฝนอินทรีย์ ทรงถึงที่สุดแห่งเวท ผู้อยู่จบซึ่งพรหมจรรย์ เป็นผู้ควรเครื่องบูชา ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลัน ในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ